สวัสดีครับขอเข้าสู่รายการโปรแกรม View Channel ครับ และสำหรับคลิปวิวนี้นะครับผมจะมา บอกถึงวิธีการแก้ไขปัญหา โปรแกรม Action mirillis นะครับ หรือว่าเป็นโปรแกรม ที่ใช้สำหรับในการ อัดวิดีโอเกมนะครับ หรือว่าถ่ายภาพ screenshot นะครับบนหน้าจอ ก็จะมาบอกวิธีการแก้ไขเกี่ยวกับ โปรแกรม Action ของเราหมดอายุ แล้วก็ โดน Backlist นะครับ ไม่สามารถที่จะ ต่ออายุได้นะครับ ก็ คีย์ต่างๆที่เอามาใช้นะฮะ ก็ จะไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ ก็คีย์นั้นก็เอามาจากที่ไหนครับ หรือว่าดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ จะสามารถแก้ไข ตัว Action โดน Backlist ได้นะครับ โอเคครับ เราก็มาลองทำกัน ขั้นตอนแรกนะครับก็คือ ไปโหลดนี่ฮะ นี่ อันนี้ก็ขอ แนะนำเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า uploadhub.com นะครับ เป็น เว็บที่แบบว่า อาจจะดูไม่หรูหราเท่าไหร่ แต่ว่า มีโปรแกรมให้ดีๆ น่าดาวน์โหลดมากมายนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไป ในเว็บนี้กันนะครับ ไปใช้กันนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมที่ต้องการเยอะแยะเลยนะครับ ชื่อว่า Upload Hub นะครับ จะ สามารถที่จะใช้ดาวน์โหลดหรือว่าอัปโหลด โปรแกรมของเราขึ้นให้คนดาวน์โหลดก็ได้นะครับ แล้วก็ บอกอีกถึงวิธีหนึ่งนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการดาวน์โหลด นะครับ ตัวนี้ครับที่จะใช้ในการ แก้ปัญหา Action โดน Backlist ได้นะครับ ก็ต้องไปโหลด นี่ผมก็เลยได้ อัปโหลดไว้แล้วนะครับ นี่ ในบัญชีใน 4share นะครับของ ผมเลย นี่ แล้วก็อัปโหลด ดาวน์โหลดได้นะครับผม นี่ สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิด ยังไงผมก็จะ ฝากลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับผม โอเค เราก็มาทำกันนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลด ตั Action mirillis ของผมแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน 1.30.2 นะครับ ก็ให้ทำการติดตั้งเรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็วิธีที่เราจะแก้ Action ครับ จากการหมดอายุนะครับ ก็ทำให้เป็นของแท้นะครับ แก้ปัญหาโดน Backlist อะไรต่างๆนะครับ ให้กลับมาใช้ได้เดิมนะครับ ขั้นแรกก็ต้อง disconnect the internet ก่อนผมก็จะ disconnect นะครับ โอเค แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ห้ามรันแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ activate มันนะครับ double click นะครับ double click on register นี่ แล้วก็คลิกคำว่า yes เพื่อจะทำการ activate นะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ กด แล้วก็กด run แล้วกด yes ครับ แล้วกด yes โอเคนะครับ แล้วคราวนี้ก็ลองเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องเปิดเน็ตนะครับผม เพื่อจะดูว่าโปรแกรมนั้น โอเค นี่เราก็มาดูกันนะครับ โอเคครับ โปรแกรมนั้นเป็นของแท้แล้วเรียบร้อยนะครับ This product is นะครับ Let's see action gateway of the day ก็คือว่าเราแก้ปัญหาได้แล้วนะครับ ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วเราก็ลองอัดดูนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับ อัดได้เหมือนเดิมครับ ครับ สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ และสำหรับใครที่ใช้โปรแกรมแล้วอัดไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่สามารถอัดคลิปวิดีโอได้นะครับ ก็มีวิธีแก้นะครับ ก็คือให้เข้าไปที่ Register นะครับ หรือว่า Regedit นะครับ Registry Editor นั่นแหละนะครับ ก็เรียกสับสนเหลือเกิน เข้าไปที่ local machine นะครับ แล้วก็ software นะครับ แล้วก็หาคำว่า mirillis mirillis ก็คือว่ามันจะให้เราลบนะครับ ลบออกไป อันนี้ผมก็ทำการลบไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าของใครนะครับ ก็มีอยู่ ถ้ายังมีก็คือให้ลบออกไปนะครับ มันก็จะแก้ปัญหาการที่อัดวิดีโอไม่ได้นะครับผม ก็ ในเรื่องต่อไปก็คือ สมมติถ้า เราใช้โปรแกรม Action นะครับ ผมก็จะมาบอก แนะนำวิธีการตั้งค่าต่างๆในตัวโปรแกรมนี้กันเลยดีกว่านะครับ โปรแกรม Action นะครับถ้าเกิด สมมติถ้าเราต้องการประเภทของ ต้องการอัดแบบรายละเอียด สูงครับ แล้วก็เป็น 1080p นะครับ ปรับได้ตาม รายละเอียดนะครับ จะตั้งเวลาก็ได้นะครับผม แล้วก็จะเปิดการ พูดไมค์ตลอดเวลา อันนี้ก็มีการ live streaming ก็คือว่าเวลาเล่นไปอัด คลิปไปแล้วก็แบบแสดงสดนะครับ แล้วก็มี เรื่องต่างๆมากมายครับ จับเวลา อัดเสียงบันทึกเสียงอะไรครับ Capture Screenshot ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็สามารถ เลือก ปกติจะมีการที่ถูกคำว่า Check for Update อยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกติ ครับ แล้วก็ตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้มันทำอะไรบ้าง มีปรับพวก shortcut ต่างๆนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วก็มีเปิดเว็บแคมก็ได้นะครับผม โอเคครับผมก็จะมานำเสนอแล้วก็ บอกถึงวิธีการแก้ไขโปรแกรม Action โดน Backlist นะครับ แล้วก็ วิธีแก้ทำให้เป็นของแท้นะครับ โอเค แล้วก็ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ จบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ แล้วก็ฝาก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้ากับโปรแกรม View Channel นะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ